สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ในช่วงเวลาแห่ง Great Reset นะครับ ซึ่งผมก็ได้พูดมาหลายปีแล้วนะครับ ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะมาถึงใกล้ๆนะกึ่งกลางนะของทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะเพราะฉะนั้นช่วง Great Reset เนี่ยยังดำเนินไปนะครับ และโดยส่วนตัวผมนะยังมองว่ายังไม่ถึงจุดต่ำสุดพูดง่ายคือในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับยังเป็นช่วงขาลงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นความขัดแย้งนะจะเกิดขึ้นมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างชนชั้นนะครับและระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับก็จะหนักขึ้นนะครับขณะ Great Reset นะครับ ก็ยังจะลงต่อไปนะที่ต่ำสุดนะครับมาในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยโดยส่วนตัวผมนะครับยังเป็นช่วงขาลงทั้งทางเศรษฐกิจทั้งทางด้านการเงินทั้งทางด้านการเมืองสังคมนะครับภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับแล้วก็เรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆรวมถึงศีลธรรมจริยธรรมนะครับที่ผมได้พูดในการสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับเจ็ดทิศทางแนวโน้มโลกนะครับในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับเหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่าผลประโยชน์โลกหดตัวจากสภาวะเศรษฐกิจนะครับที่เกิดปัญหาขึ้นนะหรือเราจะบอกว่าช่วงนี้เราอาจจะอยู่ในช่วงที่เรียกว่า Great Depression สองจุดศูนย์ แล้วก็ไม่น่าจะผิดนะครับตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า เป็นต้นมาผลประโยชน์หดตัวนะครับเปรียบเสมือนก้อนเค้กที่หดตัวนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเมื่อเค้กหดตัวเนี่ยผลประโยชน์ที่เคยแบ่งกันนะมันไม่ได้เท่าเดิมนะในชนชั้นบนชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ยก็จะพยายามแข่งแย่งผลประโยชน์นะเพื่อให้สัดส่วนของเค้กของตัวเองเนี่ยนะแทบจะเท่าเดิมซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นในระหว่างชนชั้น สิ่งนี้นะครับ กูรูต่างชาตินะครับคุณเรดาริโอเนี่ยนะซึ่งเขาก็เป็นผู้ที่เขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะครับนะที่น่าสนใจนะที่ชื่อว่า Changing World Order นะได้พูดถึงสิ่งนี้เอาไว้นะครับและการเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะเกิดขึ้นนะว่าเมื่อผลประโยชน์มันหดตัวเค้กหดตัวเนี่ยก็จะเกิดความขัดแย้งนะครับระหว่างชนชั้นนะชนชั้นบนชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ยนะครับนะเพื่อต้องการรักษาผลประโยชน์ของตนเองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุน นะแล้วก็ประชาชนนั่นเองนะครับรวมถึงความขัดแย้งเนี่ยนะครับก็จะออกไปนอกประเทศด้วยเป็นความขัดแย้งภายนอกระหว่างรัฐกับรัฐของการช่วงชิงผลประโยชน์ตามที่เราเห็นกันอยู่แล้วเราเห็นว่าความขัดแย้งมากขึ้นเมื่อมีอำนาจใหม่ผงาดขึ้นมาท้าทายนะครับอำนาจเดิมระเบียบโลกเดิมด้วยนะครับมาในหนังสือที่คุณเรดาริโอนะครับเขียนอธิบายได้ดีทีเดียวนะครับเรื่อง The Changing World Order นะครับซึ่งผมก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะเรียกว่าในคลิปก่อนหน้านี้นะครับในปีสองปีที่แล้วด้วยนะครับมันสิ่งที่เรามองเห็นและคาดการณ์ต่อไปก็คือว่านะความขัดแย้งระหว่างชนชั้นและระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยจะหนักขึ้นมากขึ้นนะครับขนาด Great Reset เนี่ยนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับนะถ้าผม มีสมมุติฐานนะครับว่ามันจะเริ่มดีขึ้นหลังจากจุดกึ่งกลางนะหลังปี สองพันยี่สิบห้า ไปนะครับ นะแต่ว่าในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับก็จะยงจะยังลงต่อไปที่จุดต่ำสุดนั่นเองนะจึงเตือนกันเล่าสู่กันฟัง รับฟังนะด้วยความไม่ประมาทนะครับนะเพราะว่าสิ่งนี้นะเราจะมองเห็นมากขึ้นมากขึ้นของการบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะเนื่องจากว่าการช่วงชิงผลประโยชน์ นะแล้วก็ศีลธรรมจริยธรรมที่เสื่อมลงนะเราจะเห็นการบิดเบี้ยวบิดเบือนกฎกติกาคำพูดอะไรซึ่งเราไม่ค่อยเห็นนะเราจะเห็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับนะต้องอยู่อย่างมีสติใช้ปัญญาจริงๆแล้วก็ใช้ความอดทนใช้ความพยายามนะครับหลายอย่างเลยเพราะเป็นช่วงขาลงนะครับของโลกในขณะนี้นะครับเราจะเห็นสิ่งต่างๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนการบิดเบี้ยวบิดเบือนต่างๆทั้งในระดับบ้านเราเองแล้วก็ระดับโลกนะครับ นะก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ นะใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ความขัดแย้งต่างๆจะมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ